ครับพี่ พี่อนันต์ ให้ให้ให้เกียรติกับเราในการนำเหรียญมาโชว์นะครับผมขอให้พี่เขาโชว์ให้นิดนึงอันนี้คือเหรียญที่หนึ่งนะครับ ผมขอให้พี่เขาโชว์ให้นิดนึงอันนี้คือเหรียญที่หนึ่งนะครับบอสตันมาราธอน
อ่าบอสตัน
เหรียญที่สองที่พี่ไปก็คือ เบอร์ลินเอ้ยชิคาเบอร์ลินก่อน
เบอร์ลินเบอร์ลิน
เหรียญที่สามคือชิคาโกมาราธอนนะครับเหรียญที่สี่นะครับ เหรียญที่สี่ก็คือไปที่ลอนดอนสุดท้ายเหรียญที่ห้านะครับ ที ซี เอส New York City Marathon สองพันยี่สิบสอง อันนี้ พี่อนันต์นะครับจบห้า major มาแล้วนะครับ ล่าสุดอันนี้ก็คือเสื้อบอสตันมาราธอนนะครับ
เมเจอร์แรกเมเจอร์แรก
major ที่หนึ่งปีสองพันสิบแปดนะครับแต่ขอให้พี่อนันต์ช่วยเล่า ทีละ major เลยได้ไหมพี่
ไม่ได้ได้ โมงสี่สิบห้า
สามสี่ห้านะครับ qualify แล้วพี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
สามโมงยี่สิบเก้า
โอ้โห ผ่านแน่นอน
ตอนแรกตอนตอนแรกผมไม่รู้
สมัครต้องได้แน่นอน อืมครับ แล้วไงพี่ พอรู้
เขาบอกว่า ถ้าต่ำอย่างเงี้ย มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออ
ไม่ต้องไปลุ้น
ปกติเขาจะลบห้านาที
ใช่
ลบห้านาทีถ้าเกิดพี่โอ้โหนี่ลบเป็นสิบนาทีเลย
ลบไปสิบกว่านะ จะไปสักมาราธอนเดียว
ครับ ครั้งเดียวพอ
ครั้งเดียวพอ ตอนนั้นนะ
ครั้งเดียวพอ
แล้วก็
พอที่ไหน
เอาเนี่ยบอสตันนี่แหละ
เออ
เพราะมันไปยาก
ครับยากที่สุดแล้วบอสตันก็คือเวลานะครับ
ไอ้โง่
ต้องใช้
ไป
แล้วไงครับพี่ไปกับพี่นะ
ก็ไปไปด้วยกัน
อันนี้คือไปเพราะ qualify เวลาแล้วก็จัดทริปกันไปเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ จัดที่ไปเอง
ครับ
ก็มี มีคู่ กลางชื่อกลาง
ตอนนั้นมีพี่ตูนไหม
ยังยัง
มีพี่ตูนยังใช่ไหม
ตูนผมไปเจอที่ที่
ชิคาโก อ๋อ
ไปที่บอสตันปีนั้น มีคนไทยแปดหรือสิบสองคนเอง
ครับสองพันสิบแปด ก็
บานาน่ารันเนี่ยตอน
สี่ปีที่แล้วนะครับ
ใช่
เดือนไหนพี่จำได้ไหม หนาวไหม
เมษาเมษา
เมษาหนาวไหมครับพี่
โคตรหนาว
คนหนาวฝนตกไหมครับ
ฝนตก
ฝนตกด้วยใช่ไหม แล้วขึ้นเนินด้วยใช่ไหม
และ อากาศเลวร้ายที่สุดในรอบสามสิบปี
โอ้โห แล้วพี่ก็ผ่านมา
โอ้โห
เป็นยังไงพี่ มีคนถอนตัวเยอะไหม
ก็เรียกว่าพวกเคนยาเคนยาเดี้ยงหมด
รอ
ญี่ปุ่นอ่ะที่ที่ญี่ปุ่นชนะ
เดี้ยงมัน เดี้ยงเป็นตะคริวหรือเดี้ยงร้อนหนาว
อากาศอากาศหนาว
หนาวเกินเขาไม่ชินใช่ไหมครับ
ไม่ชื่อ
เขาไม่มีไขมัน <laughs> ไม่
ญี่ปุ่นเขาซ้อมอ่ะชื่ออะไรโยกิหรืออะไร
ครับ
สักอย่าง
ได้ที่หนึ่งไหม
ที่หนึ่ง
อ่าปีนั้นโยกิได้ที่หนึ่งบอสตันใช่ไหม
ใช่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 ผมจบชั่วโมงสี่ชั่วโมงสิบ
อืม
สิบเอ็ดนาทีหรือสิบสี่อ่ะ
พอใจไหมพี่สี่ชั่วโมงสิบสี่
โอ้พอใจสิเพราะว่า เราคิดว่า
จบนี่บุญแล้วใช่ไหม จบนี่
เออ เราคิดว่าเอ๊ะมันจะวิ่งจบหรือเปล่าตอนวิ่ง
แล้วพี่น้าครับพี่น้าจบพร้อมพี่ไหม
จบนะครับ
จบก่อนไหมหรือหลัง
ก็ไกลไป
พอๆกัน
ก็เขากดจบก่อนจบก่อน
อ๋อ
แต่ว่าสนุกไหมสนุกกองเชียร์โอ้โหสุด
แล้วครับ
ๆขนาดฝนตกแบบ
เขาไม่เลิกกับเชียร์เลยเหรอ
เออ
เขาบอกว่ามีมีสาวให้จูบฟรีไหมครับพี่
อ๋อ ใช่ฮะ
พี่ได้จูบไหม <laughs> สำคัญเลยใครๆก็บอกว่าไปบอสตันเนี่ยมีสาวๆให้จูบฟรี
งัดเด็ก ไปแตะมือแต่ว่าไม่ไม่ได้
ได้ อ๋อเหรอเขาบอก free kiss ไหมเหรอ
เออเออ
อ๋อที่สุดเลยไหม
คือต่างประเทศนี่ทุกรายการ
อืม
กองเชียร์เขาแบบว่า มันเป็นธรรมชาติเพราะว่า
เขาเขาใจตั้งใจอ่ะใช่ไหม
เออเขาออกมาเชียร์
เขาตั้งใจอ่ะเชียร์
มันเหมือนกับเป็น มหกรรม
ครับ
มหกรรมของเขามาราธอนเนี่ย ถ้าเรามองว่ามันเป็นเมเจอร์โลก แล้วก็นอกจากเป็นเมเจอร์โลกแล้วก็เป็นมาราธอนที่เก่าแก่ ที่สุดมันเป็นเป็นร้อยปีนะ
โอกาสที่สุดเลยเนาะ เออครับ
ที่ผมตอนนั้นที่คิดว่าจะไปบอสตันเพราะว่าเนี่ยก็ด้วยเหตุผลบอสตันแล้วใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออ เฮ้ย ไอ้มาราธอนแบบนี้มันมีห้ามันมีหกรายการ
ใจฟูเลยนะ
ใจรู้สึกเออมันก็
ลองไหมลองไหม
เพราะว่าตอนที่ครั้งแรกเนี่ยผมกลัวประเทศหนาวไง
เออ
อากาศหนาว
เพราะพี่ไม่เคยวิ่ง
เออไม่เคยไม่
พื้นที่หนาว พอเราไปแล้วก็กลัวว่าเราจะร่างกายเราจะปรับตัวไม่ได้อย่างนั้น
จริง ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่พอไปผ่านตรงนั้นมาโอ้โห สบายแล้ว
น่าทึ่งมากๆเลยว่า
ต้องต้องต้องเอาเป็นไอดอลเลยครับ
ไอดอล
เป็นไอดอลใช่ไหมคะ
ครับ อาจารย์อนันต์นี่เก่งมาก
ถ้าอายุอายุอายุเขามากแล้วก็ยังวิ่งได้
แกจะวิ่งเอียงๆอย่างเงี้ยแกจะวิ่ง
แต่
<laughs> เราเราวิ่งไม่ทันท่านนะ
โอ
อัน้นี้เรื่องจริง
ค่ะ
เพซสี่กว่า
อายุเราน้อยกว่าก็จริง
แต่เราถือเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ๆ
ใช่
ครับ
เบอร์ลินลอตโต้นะ
ได้ไหมพี่
ไม่ได้
อ้าว
ไม่ได้
แล้ว qualify เวลาได้ไหมเบอร์ลิน
อ่า
ไม่ได้ไม่มี
ไม่ไม่มันเข้าใจว่า ถ้าจะมี qualify มันก็ต้องสองชั่วโมงกว่าอะไรของมัน
อ๋อ elite เขานั้นเขาเน้นเฉพาะ
มันมัน
elite
เออ
ครับ
แล้วก็สมัคร เบอร์ลินไม่ได้แล้วก็สมัครที่ชิคาโกลอตโต้ได้ สมัครชิคาโกได้แล้ว
อ๋อ
ไอ้พวกบอกเฮ้ยเบอร์ลินเนี่ยมีทัวร์ด้วยนะ ทัวร์มันไม่แพงด้วย
อ๋อสมัคร
เฮ้ยจอสมัครได้
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อ๋อคุณโจไป
แล้วมันห่างกัน ห่างกันสองหรือสามอาทิตย์เอง
ครับ
พวกพวกผมตอนนั้นเออวิ่ง ถ้าวิ่งเบอร์ลินแล้วไปวิ่งชิคาโก้เออมันก็ดีเหมือนกัน
ซื้อทัวร์ไป
เบอร์ลินซื้อทัวร์ไปแล้ว
บอกราคาได้ไหมพี่พอคร่าวๆ
มันไม่แพง ตอนนั้นประมาณ
ประมาณประมาณ
ประมาณ
หมื่น ห้าหมื่น
ประมาณนั้นประมาณ
สี่ห้าหมื่นเนาะ
สี่ห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่นคือมีโรงแรม
มีโรงแรม
กับตั๋วนะครับ
ตัวตัว
เธอ
รู้สึกจะไม่ถึงห้าหมื่นนะ
อ่า
ไม่ถึงห้าหมื่นถือว่าไม่แพง
แล้วก็ ส่วนตั๋วเครื่องบินอะไรเราก็จองไปเอง
ถ้าจอมือไป
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปเบอร์ลินก่อน
ไปเบอร์ลินก่อน
แล้วก็ตามด้วยชิคาโก
ใช่
ครับ
เพราะสนามที่เบอร์ลินก็ถือว่า ไม่ไม่ ไม่ยาก
ครับสนามง่ายในเมืองทางเรียบ
ทางเรียบ
ขึ้นสะพานไหมไม่มี
ไม่มีแต่ว่ามันก็มีสะพานธรรมดานะ แต่ก็บอกว่าวิ่งที่เบอร์ลินเนี่ยต้อง เกาะเส้น เกาะเส้นสีฟ้า
ครับเพราะว่า
ซึ่งเป็นเส้นของอาดิดาส
อย่างนี้อ๋อ แล้วเขา
แล้วแล้วเวลาระยะทางจะจะไม่เพี้ยน
ดีสุด อ๋อถ้าเกิดเราหลุดจากเส้นเนี่ยเราอาจจะเยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่
อันนั้น มันก็จะพลาดได้
เออ
แล้วกองเชียร์เป็นไงครับเบอร์ลิน
กองเชียร์ก็สนุกตลอดทางเหมือนกัน
ครับ
วิ่งโอ้โหสนุกอากาศดี เพราะวันนั้น ตอนออกตัวฝนปล่อยๆนิดหน่อยเราก็บอกโอ้ดีมากเลย
อ๋อ เย็นชุ่มฉ่ำ
เห็นจุ๊บจำแต่พอวิ่งไปได้ยี่สิบโล
<laughs> เป็นไงพี่
ฝนมันลง
<laughs> ฝนลงหนักเลย
ฝนลงหนัก แต่ว่าเราวิ่งยี่สิบโลแล้ว
อ๋อครึ่งทางแล้วเครื่องร้อนแล้ว
ครึ่งทางก็โอเค ไป
แล้วจบเวลาเท่าไหร่พี่
ก็ สามชั่วโมงสิบแปด
ห่างชั่วโมงสิบแปดโอ้ก็ติดอันดับไหมพี่
อันดับอันดับหกของรุ่นหกสิบห้าบวก
โอ้โหนี่เป็นระดับโลกนะครับเบอร์ลินได้ที่หกรุ่นนะครับ แต่ไม่มีถ้วยเนาะ
ไม่มีไม่มี
ครับมีแต่เหรียญให้แล้วเสื้อเขาให้อะไรไหมพี่เสื้อ finisher เสื้ออะไรมี
เสื้อ finisher ก็เป็นเสื้อ
ซื้อเอาต้องซื้อเอาใช่ไหม
ต้องซื้อต้องซื้อแต่
ทุกอย่างซื้อหมดเนาะ
เขาจะให้ก็ตัวเดียวเฉพาะ
เสื้อวิ่ง
เสื้อวิ่งก่อนก่อนที่ตอนเราไปรับ bib อ่ะ
อ๋อ
เบอร์ลินก็อย่างที่บอกว่า เมืองเขา เอ่อ
สวย
น่าเที่ยวสวยงาม
สวยงามใช่ไหม
และ สถาปัตย์เขาแบบแบบของ
เก่าแก่
เขาเก่าแก่
หลายยุคสมัยเนาะ ดูแล้วมันก็แปลกตาไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เราชินไง พี่อนันต์ไล่จี้อยู่
เดี๋ยวพี่อนันต์เขามาแซงผมผมเขินเลยครับนี่
พี่พี่เขาทรายจะวิ่งจนหกแปดเลยไหมครับ
นี่แหละครับ
<laughs> ไอดอลไหมครับ
จนกว่าจะวิ่งไม่ไหวครับ ผม
แต่เบอร์ลินนั้นต่ำต่ำ กลับมาพัก
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็บินต่อชิคาโก
บินต่อไปชิคาโก
ได้ซ้อมไหมพี่
ไม่ต้องซ้อมแล้ว
ไม่ต้องซ้อมเลยเหนื่อยแล้วดูแล้วชิคาโกสนามเป็นไงครับพี่เริ่มต้น
ชิคาโกลมแรง
ครับ
สะพานพอมี
ยากไหมยากกว่าเบอร์ลินไหม
ยากก็ยากมันยากกว่าเบอร์ลิน
นิดนึงความชันมีความชันมา
แต่บางคนบางคนชอบกับเบอร์ลินนะ
ผสม
แต่สำหรับผมผมมองว่าเบอร์ลินน่าจะ
เพราะว่า
น่าจะง่ายกว่า
อ๋อเบอร์ลินน่าจะง่ายกว่าเนาะ
แต่ชิคาโกลมแรง
ชิคา ชิคาโกมันจะมีทะเลสาบข้างๆใช่ไหม
ใช่ใช่ผมไปวิ่ง
บรรยากาศดีไหม
ทั้งก่อนและหลัง หลังจากวิ่งเสร็จก็ไปวิ่ง
อ๋อวิ่งรอบทะเลสาบ
รอบทะเลสาบ
ผ่อนคลายกรดแลคติก
โอ้โห
ชิคา
ชิคาโก้เนี่ยผมวิ่งสามชั่วโมงยี่สิบหกนาที
สามชั่วโมงยี่สิบหกนะครับได้ลำดับที่
ที่ห้า
ที่ห้ารุ่น
เออ
ซึ่ง ได้เหรียญพิเศษด้วยใช่ไหม
ได้เหรียญพิเศษใหญ่ๆ
อ๋อ
เขาส่งมาให้ทีหลัง
เขาส่งมาให้พี่ โอ้เยี่ยมเลยพี่ ลำดับที่ห้าของเวทระดับเมเจอร์โลกนะครับ ไม่ธรรมดา
แต่ปีนั้น ตูนบอดี้สแลมไปด้วย
อ่าเจอพี่ตูนด้วย
เจอพี่ตูนก็ทักทายกันนั่นอย่าง ก็มีน้องที่เป็นคนไทยอะไร ไปเปิดร้านอาหาร
ครับ
อยู่ที่นั่นเป็นอาหารญี่ปุ่น ไป
ที่ร้าน
ไปที่ร้านโอ้โหกิน
ฉลอง
ฉลองกัน
ฉลองที่ร้านเหรอ
ไอ้ยา
โอ้โห มีไปหลายคนไหม
ไปกันหมดแก๊งทั้งแก๊ง
ทั้งทีม
ทั้งทีม
ครับ
เพราะร้านของน้องเขาเขาถือว่าร้านดังของชิคาโก้
อ๋อ พี่นันสวัสดีครับผม พี่นันไม่ยอมเลิก พี่นันไม่ยอมเลิก <laughs> มีกองเชียร์อีกแล้ว
มีความรู้สึกว่าโอ้
ตอนนี้สัมภาษณ์กับพี่อนันต์เราวิ่งอยู่ที่เพจ ห้าจุดสาม นะครับแล้วก็ ผมอ่ะเหนื่อยมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอพักแป๊บนึงได้ไหมพี่
หอม
วีละวีละยี่สิบห้า
เออใช่
ทานได้หลายรอบเลย
หลายรอบเลยแล้วแล้ว ลูกสองลูกถ้าวิ่งสิบห้าโลก็ลูกเดียวพอ
ครับ
แต่ถ้าวิ่งยี่สิบโลก็เอาไปสองลูก
อ๋อยี่สิบโลต้องสองลูกแล้วเหรอคะพี่
กล้วยหอมไหมกล้วยหอม
วันนี้วันนี้ยี่สิบไปยังเนี่ย
วันวันนี้ไม่ไม่ถึง
พี่วิ่งกับผมไปเจ็ดโลกว่า
น่าจะประมาณสิบห้า เพราะมันได้สามแล้วนี่
ครับ
เลขสาม
ครับ
เลขสามก็ลอนดอน
นิวยอร์ก
โตเกียวนิวยอร์ก
ครับทำไงต่อสมัครที่ไหนพี่
ยากที่สุดเนี่ยก็ลอนดอนครับ ลอตโต้มันน้อยมาก
อ๋อ
ก็เลยต้องหา charity ที่หลานผมเขา เขาทำ บริจาคอยู่กับองค์กรนี้อยู่แล้ว
อ๋อก็เลยใส่ชื่อพี่เข้าไป
อ่าเป็นของแพลน
ยี่ห้อแพลน
แพลนอินเตอร์เนชั่นแนล ยู เค
มันคือ
ช่วยผู้ด้อยโอกาสทั่วโลก
อ๋อแพลนใช่ไหมครับ
แพลน
คือมูลนิธิชื่อแพลน
ใช่ใช่ใช่เขาก็สมทบทุนไป
อ๋อ
เขาก็สมทบทุนด้วย
ครับ
เขาก็โอเค
ก็เลยไปในนามแพลน
ที่จริงมันต้องไปตั้งแต่ปีสองศูนย์สองศูนย์นะ
ครับ แล้วเกิดอะไรครับ โควิด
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 นั้น ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่วิ่งไงแต่เราต้องหา
ครับ สนามต่อไป
สนามไว้ให้มันครบ
สมัครลอตโต้โตเกียว
สมัครรถที่โตเกียวผมพอดี มีน้องที่สนิทเขาอยู่เซงกะเบียน
ครับ
เขาบอกเขาสามารถ หา bib สปอนเซอร์ให้ได้
อ๋อไปโตเกียว แล้วไปไหมพี่ ได้ปีสองพันยี่สิบสอง
ได้ สองพันยี่สิบเนี่ยแหละ
ยี่สิบเหมือนกันยกเลิกเหมือนกัน
เออได้ของไอ้ยามาสกิ
ครับ
โตเกียวแล้วมันเหลือนิวยอร์ก ก็ซื้อทัวร์เลยครับดิ
อ๋อ
เพราะว่า
เหลืออันสุดท้าย
นิวนิวยอร์ก สมัคร สมัครไอ้ qualify time
ครับ
อ่าเวลา qualify ได้นิวยอร์กแต่นิวยอร์กมัน ไม่ first come first serve อ่ะ
อ๋อสมัครช้าก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
อ๋อ
ปีที่ผมสมัครปีสองศูนย์สองศูนย์เนี่ย ภายในห้านาที
เต็ม
เต็ม
ฝากเพื่อนๆเตือนเอาไว้ ถ้าใคร qualify time ได้ปุ๊บสมัครภายในหนึ่งนาทีถึงจะได้
ก็เลยทัวร์
โอเค อ่า
ทัวร์ของ
ถูก
อะไร Sport Tour
ครับคนไทยไหม
ที่ผม ไม่ใช่ของของยูเค
ของอเมริกา อ๋อ
ที่ผมใช้บริการไปเบอร์ลิน
สปอร์ตทัวร์ใช่ไหมครับ
ใช่พอได้ นิวยอร์กใช่ไหมแสดงว่าเราได้ครบแล้ว
ครับ
สมัครนะสมัครได้ครบ
ครับ
แต่ยังไม่ได้ไปวิ่ง
นี่
ผมกะจะต้องไปจบที่นิวยอร์กไง
ครับนิวยอร์กยกเลิกเหมือนกัน
นิวยอร์กก็ยกเลิก
ได้ไหม
เลื่อน
อ๋อพี่ก็เลื่อนมาเป็นปีสองพันยี่สิบสอง
เลื่อนปีสองสองเนี่ย
อ๋อ
แต่ปีสองสองก็มีปัญหาอีก
ว่า
นิวยอร์กไม่มีปัญหา ลอนดอนโอเค ก็ไปวิ่ง ลอนดอน
ไปลอนดอนก่อน ลอนดอนนี่ก็คือไปตุลาสองพันยี่สิบสองล่าสุดนี่เองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วสนามลอนดอนเป็นไงครับพี่
ลอนดอนก็สนุกเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
แต่ว่า
เทียบเท่ากับบอสตันไหม
ถามว่าเทียบเท่าไหมมันคนละแบบเลย
คนละ feel ใช่ไหม
คนละ feel แต่ว่าถามว่ากองเชียร์ก็เยอะเหมือน
ใช่ได้ ดี
ดีดีลอนดอนก็ถือว่าดี ผ่านสถานที่แบบ
<laughs> สำคัญบิ๊กเบลอะไรเงี้ยไปหมดเนาะ
ใช่
สะพานอะไรเขา
สามชั่วโมงห้าสิบสาม
สามชั่วโมงห้าสิบสามอันนี้วิ่งชิวๆนะ
ถามว่า เออวิ่งตอนแรกก็ตั้งใจไม่ชิว
โอเค
แต่มันเป็นตะคริว
เอาเหรอทำไมอ่ะอัดเยอะเหรอ
อัดเยอะ หนาว
อุณหภูมิ
หนาวแต่ว่าไม่มีฝนเนี่ย
สิบกว่าไหม
สิบกว่านิดๆแต่กำลังดีไง
อ๋อ ตุลา ตุลาก็ยังหนาวอยู่เนาะ
หนาว กำลังดี
ครับ
อัดเละเลย
ปล่อยตัวนี่เพจสี่เลยไหมพี่
โอ้โหสี่สองศูนย์สี่อะไร
อ๋อ
สี่สามศูนย์
พอเป็นตะคริวปุ๊บลงมาเป็นห้าหก
เออ ประทับใจสถานที่
สถานที่จัดเนาะ
ที่เราวิ่งผ่านเพราะว่า
อ๋อผ่านสถานที่สำคัญหลายที่ลอนดอน
ลอนดอนนี่ก็ถือว่า ถือว่ายากระดับหนึ่ง มันขึ้นขึ้นลงลง
ครับ ก็คือมันมีขึ้นสะพานด้วยใช่ไหมครับลงอุโมงค์ด้วยใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อ
พี่อนันต์เขาวิวินัยวินัยสูงครับ ก็คือเป๊ะจะมาทุกวันก็คือจะตามเวลาแล้วก็ก็จะมี เอ่อระดับเพจของเขาเขาจะวิ่งอยู่ เขาก็จะมาวิ่งกับน้องๆก็จะมาช่วยลากน้องๆมากกว่า
อ๋อ น้องๆก็เป็น
ไม่ใช่ให้น้องๆลาก
<laughs> แต่นี้พี่อะไรคะเนี่ย
ผมชื่อเอกครับ
พี่เอกนะคะ ขอบคุณพี่เอกค่ะ
ครับ
วัน
วันที่ห้ามันห้าพฤศจิกา
ห้าห้า November อ๋อก็คือห่างกันเดือนเดียว
เดือนเดียว
กลับมาก่อนแล้วก็ไปต่อนิวยอร์ก
ใช่กลับมาแล้วก็ติดโควิด
อ๋อติดโควิดในช่วงเดินทางกลับมาก็มาพักสองสามสัปดาห์
พักสองอาทิตย์
เยอะไหมครับน่าจะเยอะที่สุดเลยไหม
โอ้โห
เหมือนนิวยอร์กจะรับปริมาณคนเยอะกับเขาเลยเนาะ
ห้าหมื่นกว่า
เออเพราะที่อื่นน่าจะสามหมื่นสี่หมื่นเนาะ
เออ
นิวยอร์กนี้จะเยอะมาก
สุดๆขนาดเป็นโควิดมา
นะครับ <laughs> ก็ไม่มีใครกลัวใครเลยนะ
เออ
โควิดไม่เกี่ยวใครกลัว
ไอ้ยา
เออ
ก่อนปล่อยตัวนี่จุดพลุสามสี่นัด
เหรอ
ยิงกันสนั่นหวั่นไหว
แต่นิวยอร์กเนี่ยเห็นว่าปล่อยตัวกับจุดสตาร์ทกับจุดจบอะคนละจุดกัน
เอาคนละจุดจบมันอยู่ที่สวนนะ
ครับ
เซ็นทรัลพาร์ค
เซ็นทรัลพาร์ค แล้วแล้วจุดฝากของจุดสตาร์ทอะ
ฝากของเราต้องฝากก่อนหนึ่งวันที่เซ็นทรัลพาร์ค
อ๋อจุดเริ่มต้นก็คือที่เอ่อ อีกทัวร์อีกฝั่งหนึ่งของแมนฮัตตัน
ใช่
ต้องวิ่งเข้าแมนฮัตตัน
ต้องนั่งรถไปหรือนั่งเรือ ตามที่เขากำหนดอ่ะ
เขาไม่ได้เริ่มตีสี่ตีห้าใช่ไหมครับ
ไม่ไม่
มาราธอนพวกเนี้ยเขาจะเริ่มแปดเก้าโมงไหมครับพี่
ใช่แต่ละแต่ของนิวยอร์กเนี่ยมันต้องไปก่อนไง เราต้องไป ออกจากโรงแรมก็ประมาณตีห้า
อ๋อเพราะว่ารถมันหายาก
ไปประมาณชั่วโมงเนี่ย
คนมันเยอะ
ใช่ เราต้องไปรอคิวเข้า
อ๋อ
ผมออกจากไทม์สแควร์โรงแรม
ผมเริ่มไม่ไหวแล้วพี่รอบนี้ขอรอบสุดท้ายได้ไหม
โอเคโอเคได้ได้
<laughs> ขออนุญาตพี่
ดีดีดี
เริ่มพูดไม่ออกแล้ว <laughs> เออ นี่รอบไปสิบกว่าโลแล้ว นี่กะว่าจะ easy นี่ไม่ easy แล้วเนี่ยเนี่ยเกือบเกือบ tempo แล้วผมอะ
สุดยอด
สุดยอด สุดยอด
คือ การเป็นนักวิ่งเลย
ค่ะ
รอต่อไหมพี่อีกหน่อยนะ
คือเขา เขาเขา
เดี๋ยวพี่พี่
เขาบอกเขาว่าเริ่มต้นตั้งแต่
พี่ทานน้ำก่อน
อายุห้าสิบกว่านะ
พี่ช่วย
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เขาวิ่งได้ขนาดนี้ผมว่าเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
หาหาหายาก
บอกวิ่งได้ทุกความเร็ว
หายาก
สุดท้ายนะครับ มาราธอนที่หกก็คือโตเกียวมาราธอนซึ่งพี่อนันต์จะไป ในเดือนมีนา เอ่อสองพันยี่สิบสามนี้ใช่ไหมพี่
ปี ปีหน้าอีกสองเดือน
ซึ่งอันนี้ก็คือ เป็นมาราธอนที่ว่า เป็นอะไรที่ เรื่องราวซับซ้อนนะครับเพราะว่าพี่เขาเคยได้แล้วก็ถูกยกเลิกไป
สมัครยกเลิกไม่ได้
ไม่ได้ อ่าก็เลยเกิดปัญหาแล้วว่า
ไม่ได้ก็ ก็ทำยังไงอ่ะซื้อซื้อทัวร์ก็ไม่มีแล้ว
แพ้
เราไปวิ่งครบห้ามันจะให้ Abbott มันจะให้ร้อยที่ทั่วโลกอะนะ
แอบบอร์ดประกาศนะครับผลทั้งห้า
นิวยอร์กปุ๊บก็ว่า อ่าใช่ใช่
ส่งไปให้ Abbott ดู
ใช่
และ Abbott ก็จะพิจารณาเขาจะจับฉลากหรือว่ายังไงครับ
ใช่ ไม่รู้เขาไม่ได้บอกกติกา
ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเลือกจะเลือกจากไหนอะไรไม่รู้แต่ว่าก่อนที่ Abbott จะประกาศสองวัน
ครับ
Official ของโตเกียว
ส่งจดหมายมาให้พี่
ส่งจดหมายมาถึงผม
มาราธอน
ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมให้น้อง น้องแนนซี่นะที่เขาเก่งภาษาอังกฤษเอ่อทำจดหมายไปแล้วก็บอกว่าเราเนี่ย วิ่งมาห้ามาราธอนแล้วนะจะมาจบที่โตเกียวนะมีประวัติการวิ่งนี้นี่สถิติวิ่งอย่างนี้
ครับ
อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ตอบนะ
เงียบ
เงียบ
นานไหมพี่เดือนหนึ่ง
โอ้นานนานเป็นเดือนอ่ะ
สองเดือน
เดือนเดือนกว่าสองเดือนอ่ะ
อ๋อ
ไม่ตอบเราก็ไม่ได้หวังอะไรแล้ว
คิดว่ารอปีถัดไป
รอก็รอรอ Abbott เนี่ย
ปียี่สิบสี่ ร้อยที่
เออรอรอรอที่เนี่ย
หนึ่งในร้อย
เออแต่ปรากฏว่า สองวันก่อน Abbott ประกาศก็มีจดหมายมาบอกว่าเนี่ยจดหมายนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณ
โอ้
โอ้ การในเรื่องไปวิ่งต่างประเทศ
ต้องฝากของไหม
ต้องฝากของ
แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้วิ่งผมให้ผมฝากเมียฝากผมได้
เอาได้ไม่เป็นไรแต่เงี้ย ที่ฝากเนี่ยเพราะว่า เมืองนอกมันหนาว
ครับ
พอวิ่งจบเนี่ยถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์หนาวกัน
แจ็คเก็ต เราจะเราจะแย่
เราจะแย่ เออ
อ๋อจะป่วย
มันให้พอนโชบางทีมันอาจจะไม่พอไง
อ๋อเขาที่พอนโชนี่คือเสื้อแจ็คเก็ตใช่ไหม
คือบางที ใช่ใช่พอนไม่พอนโชมันเป็นเสื้อกันฝนไม่ใช่กันฝนดิเป็นเสื้อเสื้อละ
เสื้อกันฝน กันลม
กันลมกันกันหนาวแหละ
เออทำไมเขาต้องให้พอนโชอ่ะพี่ผมไม่ยังงง
ไม่ใช่นี่ไงมันจะได้คลุมไง
คนที่ไปน่าจะต้องเตรียมเสื้อกันหนาวไปใช่
เออทุกคน
ใช่ถูกต้องถูกต้องต้อง
ไหมคะพี่แจ็คเก็ตกันหนาวเลย เพราะเราวิ่งตอนวิ่งแล้วมันไม่หนาว
คือจริงๆแล้วจะร้อนจะหนาวเนี่ยนักกีฬาทีมชาติเห็นไหมว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะใส่เสื้อแจ็คเก็ต
ครับ
เพราะอะไร
อบอุ่นร่างกาย
นั่นแน่นอนผมตอนแรกว่าไม่จะเป็นแต่ว่าจริงๆไม่ใช่พอสักพักหนึ่งร่างกายมันจะมันจะรู้สึกเย็นบางทีเรารู้สึกสั่นอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ใช่มันจะ
ทั้งทั้งที่
กึกกึกกึก
เออเนี่ยเนื่องจากว่า
เพราะอากาศเขาหนาวมันไม่เหมือนมัน
ไม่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 ถึงบ้านเราเนี่ยก็ก็ก็สั่นถ้าถ้าคนที่เขาเรียกใช้พลังงานใช้นั่นไปเต็มที่ไปแล้วไง
เต็มที่ อืม
มันต้องให้ร่างกายมันมัน
อบอุ่น
โอเค
ไว้
อันนี้เขาบันทึกเอาไว้เลยไหมว่าได้ที่ห้า
โหสุดยอด
นี่ไง มีชื่อด้วยสลักชื่อด้วย อนันต์
คล้ายๆถ้วยเนาะแต่ว่าเป็นเหรียญนะ
สินธุรักษ์ที่ห้าผู้ชายหกสิบห้าถึงหกเก้าเวลาสามชั่วโมงยี่สิบหกนาที
ไอเดียไอเดีย
ขอบคุณขอบคุณครับพี่
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
พี่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยเยอะแยะเลย
ผมทำได้ ทุกคนทำได้แน่นอนครับผม
นี่ เยี่ยมเลยขอบคุณครับพี่อนันต์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe สวนน้ำตลิ่งชันโอ้ มี power